สอง
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับและอยู่กันที่รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีครับผม
เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเองร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
สีเดิมทุกชิ้นไหม
แน่นอน
อ่าแล้วเดิมยังไงดูเหรอ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้เราใช้เครื่องตรวจวัดแบบเทคโนโลยีตรวจแล้ว
ก็สบายใจพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าสีเดิมทุกชิ้นต้องตรวจสอบได้
ถูกต้อง
อ่าแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อน
TOYOTA FORTUNER TRD
ครับ
ปีสิบเก้าเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ
อ่ะแล้วที่ผมบอกนะคันนี้มันไม่
book service ครบ
คันนี้มันเป็น minor change แล้วถูกต้องตามหลักที่เขาค้นหาตามกันทั้งหมดล้านหลักหมื่นเดี๋ยวดูก่อนว่าหมื่นเท่าไหร่หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันบาทผ่อนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท สองจุดแปด TRD ขับสอง minor change ครบสวยสมบูรณ์ทั้งหมด
ถูกต้องนะครับพอดีลูกค้าเอารถมาให้ตีราคาเดี๋ยวคุยต่อไม่เป็นไรคันนี้นะตามที่อันบอกไปเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านจัดส่งฟรีโดยรถสไลด์ทั่วประเทศถ้าไปถึงแล้วไม่สวยไม่ถูกใจไม่ต้องรับรถ เดี๋ยววันพฤหัสนี้จะส่งเอาพายเอ้ยไม่ใช่เอาพายเอาพาด จันทบุรีซื้อแบบไม่ต้องดูรถเป็นคันที่สี่แล้วก็ Mercedes-Benz C-Class ให้กับคุณอภิศักดิ์ที่
คุณคุณอภิศักดิ์
คุณอภิศักดิ์ที่
ที่ระเวิง
ที่หมู่บ้านละเวิง
หมู่บ้านระเวิง
อำเภอศรีราชาซื้อรถคันละหนึ่งล้านหนึ่งแสนแบบไม่ต้องมาดูรถ
ไม่ต้องดูรถโทรคุยสามคำ
ถูกต้องเพราะมั่นใจในโอ๊ตอาร์ตอยู่แล้วครับรถเราทุกคันขายแต่รถสวยไมล์น้อย
กี่ผมจะพูดอภิศักดิ์กับเชษมาจะพูดติดแล้ว
วัน <laughs> เอาไปถึงนั่นพ่อ นะครับอ้าวเดี๋ยวคุยไปพร้อมๆกันคันนี้ผมมีอะไรให้บ้าง
อ่ะดูของแถมมาหน่อยดีฝ่า
เดี๋ยวไปดูกัน
หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน TRD สวยแน่นอน
มีประวัติการผ่อนดีฟรีดาวครับ
ผ่อนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท
อ่า ค่าจัดค่าโอนฟรีครับ
ไม่เจ็บใดๆทั้งสิ้นนะประมาณหมื่นสอง
หรือถ้าซื้อเงินสดรถมีเล่มทะเบียนเลยไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ถ้าซื้อจากไฟแนนซ์ผมฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งให้ครับ
อ่ะไม่เอาไปรวมในยอดจัดไม่บวกดอกเบี้ย
อ่า บริการฉุกเฉินหนึ่งปีทั่วไทยครับยางแตกแบตหมดรถเสีย มีอุบัติเหตุมีเจ้าหน้าที่ call center ดูแลให้
ใช่ครับ
warranty ซ่อมศูนย์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลครับ วันรับรถผมเติมน้ำมันให้เต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
สไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
อ่ะ
ศูนย์
พันโลก็ฟรีนะ
ศูนย์เก้าสี่เก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งครับ
เบอร์อาร์ตครับศูนย์เก้าสี่เก้าเก้าเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้า
เหมือนเดิมครับสนใจโทร add มาเลยครับ แอดโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์เอ้ย แอดมีแอดแล้วก็โอ๊ตอาร์ตนะครับแอดโอ๊ตอาร์ตเจ้าของบริการเอง และที่สำคัญผมมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์ออกให้ครับหากตรวจสอบพบเจอรถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้าน หนึ่งแสนบาท
ครับ
สบายใจเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูกันให้อาร์ตตรวจสีเดี๋ยวผมไปดูรถแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
นะครับจะเอาทีมมาช่วยไหมหรือว่าคนเดียว
ไม่เป็นไร ได้หมดเดี๋ยวได้หมดมาดูดีฝ่าผมชอบที่สุดแล้วผมบอกเลยนะตัวนี้นะ ไม่เคยช้าไวตลอดเพราะอะไรรู้ไหมเขา minor change แล้วเสริมหล่อแล้วเสริมหล่อคือกันชนหน้านี่แบบนี้ คาดไฟหน้าตรงกลางกันชนหน้าเขาเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยกระจังหน้าเรียบร้อยเป็นกระจังหน้าดำแล้วเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะอันที่ใส่ใส่โลโก้มาล้อแม็ก ล้อแม็กเป็นโลล้อแม็กกึ่งแล้วเรียบร้อยคือจะบอกได้เลยว่าเป็น minor change คันนี้หลังคาดำแล้วเรียบร้อยนะครับ คนหนักเดี๋ยวตรวจสีหน่อยดีกว่าว่าไอ้รถสีเดิมสีเดิมอ่ะเวลามันขายไกลๆอ่ะลูกค้าจะได้มั่นใจ หนึ่งร้อยสี่อย่างนี้เรียกว่าสีเดิมทุกชิ้นนะตรวจจุดเดียวไม่ได้นะเกิดเขาโชว์ไปฝั่งหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งตรงนี้ตรวจไม่ได้นะเพราะว่าเป็นกันชนมันตรวจไม่ได้เดี๋ยวผมจะตรวจแก้มซ้ายแก้มขวา ฝั่งฝั่งละสองจุดเลยว่าเดิมขนาดไหน แปดสิบหกจุดห้า บางจ่อยๆถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบไปหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยทำสีแต่ถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยกว่ามีโป๊สีละ เก้าสิบสองจุดเจ็ด นะแก้มซ้ายเดิมไม่ไม่ไม่เคยทำใดๆทั้งสิ้นนะ แปดสิบหกจุดเก้า บางจ่อยผมบอกเลยบางจ่อยๆ เก้าสิบสามจุดห้า ฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยทำสีใดๆทั้งสิ้นรถไม่ทำสีคือไงแปลว่ารถคันนั้นไม่มีชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะชนเขาก็ต้องทำสีแค่นั้นเองเป็นง่ายๆเลยคิดง่ายๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ห้องเครื่องดูหน่อยดีฝ่า คันนี้
อ๋อ
แปดหมื่นสี่พัน โล
รถเข้าศูนย์ตลอดเจ้าของเดียว book service ครบกุญแจครบผ่อนเดือนโอ้โห เปิดมานี่คือมีโช้ค
ได้ของฟรีแล้วได้ของฟรีแล้ว
อ่าได้โคกมีโช้คโช้คคู่หน้าเรียบร้อย
ครับผมติดตั้งเพิ่มก็
นะครับ
สามสี่พัน บาทไม่ถูกครับ
อ่าดูดูไล่ดูหัวน็อตกัน หัวน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนี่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 ตัวล่างนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับสวยๆเลยนะครับใส่โช้คฝากระโปรงหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ แก้มขวาสติกเกอร์ใสๆเลย สวยๆอีกเช่นเดียวกันคันนี้รถเข้าศูนย์ตลอดรถไม่เคยทำสีสบายรถไม่เคยทำสีหมายความว่าอะไรหมายความว่าเป็นรถสวยไม่เคยมีอุบัติเหตุเป็นสีเดิมจากโตโยต้าทุกชิ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้เลยว่าท่านได้รถสวยแล้วไม่มีอุบัติเหตุไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้แน่นอนนะครับ
ครับผม
ฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับซีลก็จะแข็งๆเนี่ยแบบนี้
เดิมหมดเนี่ยหัวน็อต
ไม่ใช่ซีล
หัวน็อตพวกนี้ไม่เคยแกะถอดแล้วดูดิ หม้อน้ำรอยเอ้ยหม้อลมรอยแต้มต่างๆกล่อง เอ บี เอส เนี่ยสวยใสเลยคันนี้สวยจริงผมบอกเลยแก้มขวาสติ๊กเกอร์แก้มขวาไม่เคยแกะถอด คานนงคันหน้าเดิมหมดดูนี่ รอยแต้มสัญลักษณ์ตัว อาร์ นะครับคานนงคันหน้าเดิมเอ้ยตรวจคานหน่อยดีกว่า ไม่ ว่างงานไงขอตรวจคานเล่นหน่อย
อ่า
คานไม่มีแลกเกอร์นะ ห้าสิบจุดสามเดี๋ยวดูค่าเฉลี่ยฝั่งนี้ สี่สิบแปดจุดสองเนียนเสมอ
ไม่มีเล็กไม่มีแลกเกอร์จะอยู่ประมาณห้าสิบกว่า
ใช่ครับ
แต่ถ้ามีแลกเกอร์มันจะเก้าสิบกว่าถึงหนึ่งร้อยวิธีดูตรวจสีภายนอกนะ
อืม
หนึ่ง สีต้องเสมอใกล้เคียงกันทั้งคัน
รอบคันเลย
หนึ่งร้อยก็ต้องหนึ่งร้อยบวกลบร้อยสิบเก้าสิบอยู่ประมาณนี้
ครับ
หรืออาจจะเป็นร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบได้
ครับ
แต่จะไม่มีทางจากหนึ่งร้อยแล้วกระโดดไปร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้แสดงว่ามีพ่นมานะครับ
ไม่ปกติ จริงๆรถไม่ปกติ
ถูกต้องฝากระโปรงดูไปแล้วห้องเครื่องดูไปแล้วคันนี้วิ่ง
ครับ
แปดหมื่น กว่ากิโลเข้าศูนย์ตลอดนะครับเป็นตัว
อืม
Minor Change ตัวที่สอง
อืม
Minor Change สองคืออะไร สำหรับ ที อาร์ ดี คือกันชนหน้าจะเปลี่ยนแบบแล้ว
คือกันชนหน้านะพื้นฐานก่อนถ้าเป็นตัวแรกเลยบันไดดำ
อ่า
สปอตไฟเป็นไฮโดรเจน
ถูก
อ่าดูง่ายๆนะแล้วถ้าเป็นตัวที่สามตัวที่สองบันไดเทา
อ่า อ่า
สปอตไลท์เป็น แอล อี ดี
อ่า
ตัวที่สาม
บอกไฟฟ้าคู่หน้า
บอยพระคุณาตัวที่สามกันชนหน้าใหม่เพราะไอ้ตรงนี้คีบอย่างที่ผมบอก
กันชนหน้าจะไม่เหมือนแล้วจะเป็นครีบอยู่ตรงกลางแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำแล้วสีดำ high gloss แล้ว
ใช่ครับ ครับ
แล้วล้อแม็กของ ที อาร์ ดี จะเป็นแม็กแบบนี้
อืม
แม็กดำกึ่งเงาให้เรียบร้อยนะครับแม็กดำกึ่งเงาให้เรียบร้อยคันนี้เป็น
ครับผม
ที อาร์ ดี ขอบยี่สิบ
อืมโห
ยางเป็นยางโยโกฮาม่าพาราดา
อย่างดีโอ้ย
และยางดอกหนาปัก
ปียี่
นะครับยางปียี่สิบสองผมไม่ได้ให้ใหม่นะเพราะว่า
ของเดิมไม่อีกสามสี่หมื่นโลอะ
เพราะว่าของเดิมนี่คือเจ้าของคันนี้คือซื้อมาจอดมีรถหลายคันนะครับ
ลูกค้าซื้อจากไฟแนนซ์มาจำสองพันทุกอย่างฟรีผ่อนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทประกันค่าจัดค่าโอนผมฟรีให้หมดหรือจะซื้อเงินสดก็ได้มาจำสามหมื่นส่วนที่เหลือรับหน้าบ้าน
อ่ะ ครับ คันนี้เป็นยางโยโกดอกหนาๆผมให้แบบนี้ไปนะครับอ่ะตรวจนี้ยัง
ครับ ตรวจแล้วเรียบร้อย
อ่ะแก้มประตูตรวจยัง
ครับผมยังไม่ได้ตรวจ
อ่ะตรวจแล้วเดี๋ยวพี่โอ๊ตตรวจเอง
อ่ะตรวจมาขอขอสามชิ้น
แก้มซ้าย เก้าสิบสี่จุดสี่ ประตูหน้าซ้าย หนึ่งร้อยเก้า ประตูหลังซ้ายร้อยหนึ่งนี่ครับคือค่าเฉลี่ยอยู่ใกล้เคียงกันเลย สะโพกร้อยสี่อีกจุดหนึ่ง เก้าสิบสองจุดหนึ่งคันนี้
ครับ
ฝั่งซ้ายฝากระโปรงหน้าแก้มซ้ายประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้าย ค่าเดิมสีเดิมทั้งหมดจากโรงงานเอาเครื่องตรวจสีตรวจดูเรียบร้อยชุดช่วงล่างเนี่ยแวะมาดูช่วงล่างก่อน ชุดช่วงล่างผมพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะ ช่วงล่างผมพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยสวยงามซื้อไปพร้อมใช้ ที อาร์ ดี จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วคันนี้ปีสิบเก้าเป็นแม็กหน้ากึ่งแล้ว ที อาร์ ดี จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ สองจุดแปด
ครับ
เบาะต้องเป็นสีดำแดง
อ่ะ
เครื่องเสียงต้องเป็น เจ บี แอล ต้องเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า
แก้มซ้ายประตูประตูสะโพกไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้น นี่แผงข้างดำแดงสวยสายหัวคันนี้กลิ่นดีว่ะคน คันนี้กลิ่นโตต้าดีดีอยู่เลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าลายข้างเคฟล่าคอนโซลคอนโซลสวยนะ เอารถไปส่งไม่สวยไม่ถูกใจมีริ้วรอยแผลเป็นนู่นนี่นั่นไม่ต้องรับรถนะผมใช้คำว่าไม่ถูกใจอย่างที่นี้ไปส่งพี่เขาที่จังหวัด จังหวัดจันทบุรีโอ้โหแทบจะติดชายแดนเลยเขมรเลย
จันทบุรี
เบาะอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับสวยงามทั้งหมดผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนี่ ไม่สวยไม่ถูกใจไม่ต้องรับรถผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านจะส่งโดยรถสไลด์จะซื้อจากไฟแนนซ์ก็มาจำสองพันมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน
ครับ
เอารถไปส่งผมคืนเงิน สองพัน ให้จบหรือจะซื้อหรือจะดาวเพิ่มก็ไม่มีปัญหาแค่นั้นเองไม่ยากอ่ะขอดูด้านข้างหน่อยดิฟ้าด้านข้างไม่มีริ้วรอยแผลเป็นไม่มีดักดงนักยิ้มในแดงสิ้นฝาท้ายนี่คิ้วคาดตัวต่อไปคือคิ้วคาด คิ้วหลังสีดำไม่ใช่โครเมียมกันชนหลังเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยโลโก้ ที อาร์ ดี
กันชนหลังนี่คือเป็นทรงใหม่นะไม่ใช่เปลี่ยนใหม่คือเป็นทรงใหม่ของปีสิบเก้าโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
นะครับจะดีไซน์แตกต่างไม่เหมือนปีสิบหก
อืม
ไม่เหมือนปีสิบแปดแล้วปีสิบเก้ากันชนก็จะเป็นแบบเว้าแบบมีลักษณะเหมือนคล้าย diffuser มาให้
ใช่ครับ
อ่าแล้วดูโช้คฝาท้ายเป็นไฟฟ้า
อืม
มีซับบูเฟอร์ตามสไตล์ ที อาร์ ดี แล้วก็ไฟ welcome light นะครับ อ่าหัวน็อต ดูหัวน็อตหน่อย
ไม่เคยแกะถอด
หัวน็อตไม่เคยแกะถอดทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะ
คือรถเขาสีเดิมทุกชิ้นก็ feel นี้อารมณ์นี้แหละว่ามันเดิมหมดไม่เคยแกะ
หกสิบสี่จุดหก
ครับ
สีในภายในนะครับอ่าสวย
ดี
ไม่มีโป๊เก้าสิบเอ็ดจุดสองอันนี้น่าจะไม่สนิท อ่า แปดสิบสี่นะครับ
ครับ
เม็ดองเม็ดอาร์คตำแหน่งมีครบหมดทุกอย่าง
ครบ นี่นี่ติ๊กเกอร์
นะครับอ่า
ติ๊กเกอร์ตัวบน ติ๊กเกอร์ตัวล่าง
ตัว ตัวบนตัวล่างมีครบหมดสบายใจได้แน่นอนเบาะแถวสามครบผ้าหลังคาแอร์สามตอนตามสไตล์ ที อาร์ ดี สวยๆถ้าใครหาคันนี้ผมบอกว่าซื้อได้เลยนะ
ผ้าหลังคาสะอาด สูตรนี้คือเขาได้สีเดิมทุกชิ้นนี่แหละคือจุดไคลแม็กซ์เลยแล้ววิ่งก็แปดหมื่นกิโล
เดี๋ยวดูให้ครบแล้วท่านจะเอ้ยคันนี้แม่งสบายใจละ
อ่า
เหลือแค่ว่าอยากซื้อรถไมล์น้อยไหมแปดหมื่นกว่ากิโล
ครับ
รถมือเดียวไหมรถเข้าศูนย์ตลอดไหมคันนี้มีครบทุกอย่างสีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอด
ครับ อืม อืม อืม
กุญแจครบสองดอก
อืม
รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรถประมูลรถบริษัทรถอะไรใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวไปดูฝั่งขวากันหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยสรุปกันว่าเป็นสีเดิมทุกชิ้นยาง
อืม
ยางโยโฮโกฮัมมาดอกหนาหนาปลายปีสองพันยี่สิบสองใช้ได้อีกนานเลยเพราะว่าดอกหนาเติบ
ครับ ครับ
นะครับ
ล้อแมงล้อมงล้อแม็กไม่มีรอยอะไรที่
ไม่มี เก้าสิบเจ็ดจุดหก
ครับ
อ่าแล้วจุดสองจุด หนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
นะครับ แปดสิบแปดจุดหก
อืม
อืมคันนี้สีดีคันนี้สีดี
สีดีสีเสมอสีเนียนและไม่เคยทำ
หนึ่งร้อยหก และข้อดีของรถคันนี้คือตามขอบประตูเนี่ยดูได้
ไม่มีไม่เปิดไม่โดนขอบเลย
เออเออเปิดไม่เคยโดนขอบเลยบางเจอไปเจอบางคันนะแม่งเปิดรอยแหกหมด
ครับ
เก้าสิบห้าจุดหก
ครับ
หนึ่งร้อยสอง
อืม
นะครับ เก้าสิบหกจุดศูนย์ จุดสุดท้ายครับ แปดสิบเก้าจุดสี่
อืมอ้าว
Fortuner ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบเก้า Minor Change
ครับ
ขับเคลื่อนสองล้อ
เออ
หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
อืม
ซื้อจัดไฟแนนซ์มัดจำ สองพัน ซื้อเงินสดมัดจำ สามหมื่น
ครับ
สีเดิมทุกชิ้นจากโรงงาน
ครับ
ผมเปลี่ยนยางเอ้ยผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้
อืม
ผมเติมน้ำมันเต็มถังให้กล้องบันทึกหน้ารถให้
อืม อืม
ถ้าฟรีดาวผ่อนเดือนเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท
ถ้าไปส่งแล้วไม่ถูกใจ
ไม่ต้องรับรถ อ่ะขอดูแผงเบาะหลังหน่อย แผงข้างเรียบร้อยพรมเต็มคันแล้วดูดู ดูแผงเมกะไลท์ด้านข้าง เนียนนะ เบาะเบอเบาะหลังตึงๆนะไม่มีแบบห่างกลางเบาะหลังดีอยู่ในสภาพเรียบร้อยทั้งหมดขออนุญาตเปิดเบาะหลัง นี่ เบาะหลังเนียนๆไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีขาดตึงๆแน่นอนผ้าหลังคาฝั่งนี้ก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีเจิมใดๆทั้งสิ้นสวยสมบูรณ์ทั้งหมดผมบอกเลยสวยสมบูรณ์ทั้งหมดสบายใจได้อ่ะมามามา
ดูภายในกันหน่อยอือหือเบาะตึกเบาะไฟฟ้าเนี่ยดูดูดูสครับเพจกัน เนียนกิฟเลย ปุ่มสตาร์ทนะครับ เกียร์ paddle shift นะครับ แล้วก็ cruise control นี่โลโก้ ที อาร์ ดี เดี๋ยวเราไปดูกันนี่เวลาสตาร์ทมันจะขึ้น ที อาร์ ดี Sport แบบนี้เลย ดูดูสตาร์ทดู ไฟมันจะฟ้าไฟมันจะติดอย่างนี้ สวยงามนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้าแต่สปาภายในเรียบร้อยขัดเคลือบสีเรียบร้อย แปดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับดูเบาะสภาพ แปดหมื่น เบาะสวยนะครับเบาะหนังสีแดงให้เรียบร้อยแดงสลัดตัดดำด้ายแดงให้เรียบร้อยผ่อนเพียงละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นในกรณีที่ท่านฟรีดาวถ้าท่านอยากดาวยอดผ่อนก็จะถูกลงดาวหนึ่งแสนก็จะเหลือผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน เอาเป็นว่าพร้อมตรงไหนอยากได้ติดขัดอะไรโทรหาโอ๊ตได้เลยศูนย์ แปดเอ้ยศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่งเดี๋ยวไปดูภายใน สวยกริบอึ๊บดูนี่ก่อนดูไปราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันบาท ที อาร์ ดี ขับสองดอกเบี้ยเจ็ดผ่อนเจ็ดปี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทยังไม่รวมประกันชีวิตผู้เช่าซื้อนะครับปี สองพันสิบเก้า แท้สีขาวดำนะครับทะเบียนตามนี้เลยแล้วก็เจ้าของลำดับที่สองมือเดียวชื่อแรกเป็นไฟแนนซ์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลแอร์เย็นเจี๊ยบอ๋อเปิดแรงไล่ทีละอย่างก่อน Kevlar นะถ้าเป็น ที อาร์ ดี เป็น Kevlar คันนี้ Kevlar สวยมากไม่มีรอยขาดไม่มีรอยไม่มีแบบลูบแล้วสากมืออ่ะนึกออกมาอาอา
ไม่มีเนียนเนียนเนียน
ลูบแล้วไม่เพราะคือถ้าสากมือแสดงว่ามีอะไรไปกระแทกก็มันเป็นรอย
อืม
อันนี้เนียนนะครับจอนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เปิดใช้งานได้มี Navigator ให้เรียบร้อยนะครับ Multi Function ลิงก์จอเรียบร้อยอ่ะเข้าเกียร์ถอยหลังหน่อยเกียร์ถอยหลังใช้งานได้สภาพชัดเจนนะครับมีกล่องด้านบน
เปิดได้ตามปกติ
นะครับแล้วก็คู่มือการใช้
โอ้ย คู่มือครบนี่เลย
มีครบทุกอย่างเพราะเป็นรถบ้านแท้เนาะมีเอกสารให้ครบชัดเจน
ใช่ครับคู่มือครบทั้งหมด
นะครับ แผงคอนโซลหน้าอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ถ้าเป็นถ้าเป็น ที อาร์ ดี มันจะมีอันนี้เขาเรียกเสียงอะไรวะ surround
เสียงแหลมเสียงแหลม
เสียงแหลมอ่าเสียงแหลมมีครบนะมี tweeter มีครบหมดเสียงกลางอันนี้คือเป็นเสียงแหลม
ครับ ไอเสียงกลางเสียงกลาง แหลมอยู่นี่แหลมอยู่นี่อ่า
อ่าแหลมอยู่นี่อ่านะครับมีครบแล้วเป็น เจ บี แอล นะมาพร้อมกับ
เจบีแอลทั้งคันมาจากโรงงาน
อ่า เจ บี แอล จะเป็นเฉพาะ ที อาร์ ดี เท่านั้น
สองจุดสี่ สองจุดแปดไม่มี
ธรรมดาไม่มี
ต้อง ที อาร์ ดี เท่านั้นจริงๆ
ที อาร์ ดี และพวงมาลัยก็จะเป็นลาย
คาร์บอน
Kevlar ลายเดียวกับตรงนี้นะครับแผงแผงหน้าปัดก็จะเป็นสีดำแดงเรียบร้อย
ครับ อืม
แอร์เย็นพวงมาลัยหนังด้ายแดงเบาะดำด้ายแดง
อืม
นะครับสวยงามไฟหลังคาเป็น แอล อี ดี ติดชัดเจนไม่มีแตกไม่มีหัก
อืม
ไฟส่องแผนที่ตรงนี้ไปปะแป้งก็ใช้งานได้
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไฟติดปกติ
ใช้งานได้ครบ
ผ้าหลังผ้าหลังคานี่ขาวจั๊วเลย
ใช่ครับ
ไอ้คันนี้ที่เราไปดูมาแล้วแบบไม่กล้าต่อไม่กล้าคุยเยอะเลย
ไม่กล้าต่อลูกค้าไม่กล้าต่อลูกค้า
รีบรีบ รีบเซ็นสัญญาไปนะเอ้ยรีบเซ็น
ปุ่ม auto start stop power mode eco mode
สัญญา
คือ TRD เหมือนกันทุกคัน ขับสองเหมือนกันทุกคัน เพียงแต่ว่าสภาพมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง คันนี้ รถปี สองพันสิบเก้า แปดหมื่นสี่พัน กิโล รถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ มือเดียวป้ายแดง สีเดิมทุกชิ้นจากโรงงาน
ครับ
แสดงว่าไม่มีเคยมีทำสี ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน
ผ่อนหนึ่งหมื่น
ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
ผ่อนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท
ถูกต้อง
ฝากเบอร์โทรหน่อยพี่โอ๊ต
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ครับ
เบอร์อาร์ตครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้าจะโอ๊ตก็ได้จะอาร์ตก็ได้พร้อมบริการครับผม
ครับผม อย่าลืมนะ ถ้าท่านหาซื้อรถสวย ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ